ระวังนะอุปสรรคคือท่องแท่งไม้นะอ่ะพร้อมยังเราจะไป
หนูแย้มหนูแย้มออกหนูแย้มออก
โอ้โห ใช่แต่หนูแย้มต้องฟังกฎกติกา
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นเกม
เล่นเกมเหรอคะที่แม่ปุ๋ยจัดเตรียมให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มี3ด่านด้วยกันนะ
Station 3
ด่านแรกนะคะจับไม้ไอติมตรงนี้นะได้คำตอบเท่าไหร่วิ่งวิ่งกระโดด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 แล้วมาใส่ช่องคำตอบนี้นะคะพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมพร้อมไปเธอไปหนึ่ง
อ่ะ หยิบเลยหนูยิ้มหยิบอันไหนคะ
อันนี้ 4 อัน
อันนี้ 4อันนี้
8
โอเค4กับ8เอาจับทุบ ทุบ
ของหนูแย้ม
ทุบ ทุบมาเลยค่ะชุบอยู่ตรงไหนเอ่ย
4 5
4กับ
8 3
หนูแย้มมาละชุบ
7 5ค่ะ
ปุ๊บอ้าวขอโชว์หน่อยนะคะไหน7คะอันนี้7โอเค อันนี้5เอา7ใส่
3
ไประวังนะอุปสรรคคือท่อแท่งไม้นะอาจจะโดนได้อันนี้คือ4บวก4 เท่ากับ
4 8 8
ใส่ลงไป5ลบ2
3
โอ้โหหนูแย้มอย่างเร็วเลย8ใส่ลงไปเสร็จแล้ว 1
1 อันแรกเลย
ไปแล้วโอ้โห โห3บวก1เท่ากับ2โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่ใช่อันนี้ 4
อ้าวไม่ใช่ อัน
4
4ค่ะโอ้โห
7
อ้าว8ลบ2เท่ากับ โอ้โห8ลบ2เท่ากับ7เหรอไม่ถูกต้องนะ
8
เอาหนูแย้มมาแล้วชุบโอ้โหยังเร็ว
1กับ 6ค่ะเหมือนเดิม
ไหน 1กับ6ต้องโชว์ด้วยนะเฮ้ยเพื่อที่แม่ปุ๋ยจะได้ตรวจคำตอบได้
บวก 0 ง่าย easy มาก6
โอ้โหอ๋อเมื่อกี้ผิดเนาะ8ลบ2เท่ากับ6ถูกต้องเอาเร็วต่อไป
6กับ1ค่ะ
ไหนคะเอาวางสิสิ3บวก 3เท่ากับ6ถูกต้องค่ะโอ้10ลบ9เท่ากับ 1โอ้โหหนูแย้มวันนี้1เหรอไม่ใช่นะ2บวก1เท่ากับ3อีกอันหนึ่งค่ะ6ลบ4เท่ากับโอ้โหแต่ละคนดูนับเห็นไหมแต่ละคนดูนับนะ
ใช่ไหมคะ 1 1
โอเค ถูกไหม
3ค่ะ
โอ้4ไม่ได้ใจแล้วก็5 6เอาหนูแย้มมาแล้ว
ก็นี่ไงนั่น 3กับ3 3
โอ้5บวก2เท่ากับ3หรอคะ
ไม่ใช่อย่าลืมว่าหรือ5บวก2เท่ากับ
เท่ากับ
7
อะไร7หนูยิ้มเปลี่ยนแล้วหนูยิ้มเปลี่ยนคำตอบอ้าวมา
3 2กับ4
โอเคอ้าวโอ้โหยังเร็ว เร็วโอ้โห
4
ไป โอ้โห มาแล้วมาแล้วหนูแย้มมาแล้วโอ้โห
6
เอาแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้บวกเพราะว่าเอ็มรีบมาก่อน
อ๋อนี่มาก่อน12ลบ5เหรอคะถูกไหมอ่ะ
7
โอ้12ลบ5เท่ากับ
7ค่ะ
เย้ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่หนึ่งต่อไปด่านที่สองอยากเล่นตรงไหนคะอยากเล่นอะไรเอ่ยมาสำหรับกิจกรรมที่สองนี้นะคะให้กระโดดจ้ำแทมโพลีนคือกระโดดลงมาทำท่าตลกนะพอกระโดดลงเสร็จเอาเหรียญแม่ปุ๋ยมีเหรียญนะวางให้ตรงตามจำนวนนะที่แม่ปุ๋ยเขียนไว้นะนี่5 บาทนะอันนี้1 บาทนะคะอันนี้2 บาทนะคะ อันนี้10 บาทนะคะ หยิบไป ชึบ เอานะ จำแล้วนะ
หนูยิ้มจ้า
จำหยิบใส่เหรียญอะไรเอ่ยเหรียญ10หนูแย้ม โอ้ไม่ลง
โอเค
ไม่ลงนะปุ๊บ หนูยิ้มบ้างโอ้โหท่าอะไรเนี่ยตลกมาก
โอ้ย
โอ้ โดนหัวเลย โดนหัวกันเลย
5 บาท
อันนี้ใส่เหรียญ5 บาทเหรอคะตรงไหนบ้างคะเหรียญ5 บาทโอเคถูกไหมอ่ะ5
5 บาท
บา ทของหนูแย้มนะคะ5 บาทพร้อมยังเราจะไป
หนูแย้มหนูแย้มมากหนูยิ้มมาก
โอ้โห หนูแย้มรอหนูยิ้มก่อนค่ะ
หนูยิ้มมากก่อน
หนูแย้มรอหนูยิ้มก่อนค่ะหยิบออกก่อนค่ะของหนูแย้มหยิบออกก่อน หนูยิ้มกระโดดค่ะ ทำท่าตลกอะไรดี1 2 3ฮึบ
10
10ต่อไปทำท่าสัตว์นะบอกด้วยนะว่าสัตว์อะไรท่าอะไร
นก
ท่าอะไรคะหนูแย้มท่านกบินว่าง เหรียญอะไรดีคะเอาเหรียญ 10
ไม่เอาเปลี่ยนเหรียญบ้างจะได้เหรียญบาทมีไหมอะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มียังไว้ตรง
50 ตังค์ไม่มี
งั้นก็ไว้ตรงที่ต้องการเลย
50 ตังค์ ต่อไปค่ะโอ้โหโอ้โหดูหนูยิ้มทำท่าอะไร <laughs> ยิ้มมาท่าอะไรอ่ะ โอ้ คืออะไรหรอ ลูกเขาเรียกว่าลูกเจี๊ยบถูกไหมอ่ะลูกเจี๊ยบเหรอคะอ๋อลูกเจี๊ยบคือลูกของแม่ไก่นะคะเอาใส่แล้วเอาใส่เอาใส่
5 บาท
อ่ะ5 บาท โอเค โอ้โหท่าอะไรคะหนูแย้ม
ถ้าคิงคอง
คิงคองโอ้โห
ฮ่าฮ่า
2 บาท2 บาทสีอะไรเอ่ย
สีเขียว
ใช่ค่ะวางเลยวาง2 บาทเลย
ก็ได้เริ่มได้
อ๋อ อู้
ระบะ
โอ้ยละเป็ดละเป็ดละเป็ด ท่ากบ โอ้ละเป็ดละเป็ด5 บาทโอ้ยมาแล้ว
สลัดเต่า
โอ้ยหนูยิ้มทำท่าสัตว์แปลกมากเลยอะ โหทำท่าสัตว์ได้หลากหลายมากเลยตัวอะไรอะโคอาล่า สล็อต โอ้เจ้าสล็อตคือมันเดินเชื่องช้าไงอ้าวช้ามาก ใส่5 บาทไปแล้ว ไปแล้ว คืออะไรอะทำไมทำมืออย่างนั้นน่ะอ๋อลูกนก อะไรอะ โอ้นี่ดูดิดูอันนี้แปรนแปรน
นี่คือเงืองของนายแยมนะ
โอ้ช้างช้างดูใช้งวงใช้งวง
ว้าว
ใช้งวงใช้งวงโอ้โหดูใช้งวงใส่เย้
นก
แม่ปุ๋ยก็ว่านกนะ
ฮัมมิ่งเบิร์ด
นกฮัมมิงเบิร์ด
ไม่เหมือนเลยอ่ะมือจะต้องเป็นแบบนี้จะใช้นิ้วเดียวเอาอ่ะถึงมันจะเป็น
อ๋อ ฮัมมิงเบิร์ดบินถอยหลังได้ด้วยนะฮัมมิงเบิร์ดอ่ะ
หลอด
ว้าว บินถอยหลังได้ด้วยอ่ะเหรียญอะไรดีคะ
แม่ปุ๋ยเยอะบ้าง
เหรียญ 5วางเหรียญ5เลยค่ะ
แล้วก็จะเป็นนี้ก่อน
อุ้ย
บุ๋งบุ๋ง
อ่ะบุ้งบุ้ง
บุ๋งบุ๋ง
โอ้
งำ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 
โห มีกินด้วย บุ๋งบุ๋งนี่คืออะไรอ่ะแล้วนี่ฮาวโร
งำงำงำ
โอ้โห อันนี้คือสิงโตหรือว่าเสือคะ
พริกบึ้ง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 
อีกรอบสิคะ บุ๋ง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 คือปลาปลาใส่เหรียญแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน โอ้นี่เหรียญ10เหรียญอะไรดีคะ อันนี้
ยังก็รู้
คือที่เหรียญ10
ให้มันเป็น
มี10กัน อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
งำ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 
ไม่รู้เลยค่ะคืออะไรคะหนู
งำงำงำบึ้งบึ้ง
บุ๋งบุ๋งคือปลา
ปลากินแมว
โอ้ยแมวกินปลาไม่ใช่ปลากินแมวเอาใส่ หนูยิ้มหนูแย้มได้รู้ด้วยว่าเหรียญ5คือขนาด
เอ้า
ยังไงเหรียญ10 เห็นไหม
เหรียญห้าไม่ได้
มันจะใหญ่กว่าเหรียญ5แล้วใหญ่กว่าเหรียญบาทนะคะและเหรียญ10ไม่เหมือนกันนะดูสิเหรียญ10เป็นมี2สีนะมีสีทองแล้วก็สีเงินอยู่ข้างๆนะนี่คือเหรียญ5นะคะโหอันนี้คือเหรียญอะไรคะเนี่ยหนูแย้มวางเหรียญอะไรเหรียญ5โอ้โห
ห้า
เป็นชั้นเลยเป็นตึกเป็นสูงเลยอ่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะคือ ให้ โยนบอลสีเขียวนี้นะคะแล้วเลือกว่าคุณจะโยนบอลสีเขียวไปแก้วไหนนะคะมี5 4 3 2ถ้าโดน
เอ็มรู้แล้วเอ็มรู้อะไรบางอย่างนะอันมันจะเฉียงเฉียงไป
แก้วเลข5นี่โยนอย่างนี้นะ5ปุ๊บก็มาหยิบหมุดสีได้5อันเพื่อที่จะมาเสียบอันนี้มาอยู่หลังตรงนี้นะหนูย้ำเริ่มก่อนละคะ1 2โดนเลข5ไหม
ไม่โดนสักอัน
อ้าวไม่โดนมาไหม1 2 3ว้าวโดนเลข2ค่ะ2ชิ้นค่ะ2ชิ้นเอาสีอะไรคะ
แดง
เอาสีแดงกับสีอะไรคะ
ส้ม
แดงกับส้มเอาใส่สีแดง
แดงสีส้มอยู่ไหน
แล้วก็สีส้มอยู่ไหนนะ สีส้มอยู่ไหนสีส้มไม่มีเปลี่ยนสีใหม่
เอา
เอาสีอะไรดีคะ
เหลือง
เอาสีเหลือง
เย้
เย้ หนูแย้มตามหนูแย้มบ้างเอา1 2 3ไม่โดน ต้องโดนแบบครั้งแรกเมื่อกี้มันโดนตรงไหนอะ
เมื่อกี้มันโดน
เมื่อกี้มันโดนข้างล่างอันนี้เอา5แล้วนะอยากเห็นมากเลยเบอร์5นะ1 2อ้ายได้สี่ ได้สี่ได้สี่หยิบเลยโอ้โห
สาม
โอ้สีชมพู
มันนี่จะเอาให้
แล้วก็สีเขียวโอ้โหมีสี่สีเลยค่ะอ้าวเสียบ
ว้าว
นี่ใช้มือเสียบนะคะ
เขีย วมันนี่
เขียว
แดง
แดง
เย้
ปุ๊บ
ยังได้ค่ะ
ปุ๊บ โอ้ไม่เห็นค่ะเพราะไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
นี่ไง
ยังไม่เห็นเนี่ยต้องเอาใหม่เพราะว่ากล้องยังไม่ได้ถ่าย ไม่โดน
ได้
หนูยิ้มไปแล้ว
ไม่เป็นทุกที่หนูยังได้ค่ะจริงๆ
แต่แม่ปุ๋ยบอกว่าต้องรอก่อนใช่ไหมคะไม่ใช่โยนไปก่อนใช่ไหม
แม่ยิ้มไม่นะ
จะสู้นะหนูแย้ม
ผู้ชายอยู่นะ
ใช่แต่หนูแย้มต้องฟังกฎกติกานี่แสดงว่าหนูแย้มไม่รอคอย
ก็หนูยังนึกว่าโยนไปเลยได้เหมือนนั่นอื่นอ่ะ
ไม่ได้
แต่ว่าไม่ได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ยังไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรค่ะมาเช็ดน้ำตาเร็ว มาเช็ดน้ำตา เอาใหม่นะคะ1 2 3 4โอ้โห4อีกแล้วอ่ะหนูแย้มต้องฟังอย่างนี้1 2ไม่โดน
สีฟ้าสีเหลือง
สู้ๆนะให้ปุ๋ยเป็นกำลังใจให้นะ
สีชมพู
หนูยิ้มเสียบเร็ว มาเร็วมาหาแม่ปุ๋ยเร็วๆ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าไม่มีใครแม่ปุ๋ย
ไม่ ใช่ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเห็นเลยลูกเอานะหนูยิ้ม1 2 3ไม่โดน <laughs> มันเข้าช่องตรงกลางเลยอ่ะหนูแย้ม1 2โอ้โห ได้5เลยไม่มีใครได้5มาก่อนใช่ไหมคะหนูแย้มคนแรกเลยนะเนี่ยโอ้สีชมพู โอ้โห แน่นมากโอ้โหมันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะดูสิสีแดง2โอ้3
เท่าไหร่แล้วคะ
4สุดท้ายค่ะสุดท้ายสี แดงโอ้โหยิ้มออกแล้วเนี่ยยิ้มออกแล้วเนี่ยเยี่ยมเลยหนูยิ้มเอา5 ให้ได้นะ
บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน
เอา5 ให้ได้นะ
หนูอยากให้มัน ลิฟต์แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมเลย
เอาละ 1 2อ้ายเตี้ยไปนิดนึง1 2โอ้ยไม่มีใครแย้มพร้อมนะไป 1 2
เมื่อกี้หนูอยากโยนได้แต่ว่า เย้
ว้า
บอกแล้วไงว่าจะต้องทำได้อีกทีหนึ่ง
สุดยอ เลยหนูยิ้มโยนเลย1 2โอ้โห เมื่อกี้โดนอะไรไม่โดนนะแต่แม่ปุ๋ยว่ามันน่าจะครบแล้วมั้งคะลูก
อีก2 อันค่ะ
อีก2อันนึง
นั่น1ค่ะ1 2
โอ้ยังเหลืออยู่นี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะดูก่อนนะว่าเหลือไหนบ้าง
มันเหลืออยู่ตรงนี้
เหลือไหน1เหลือกี่จุด
1 จุด
1จุด
ยังเราจะต้องโยนได้แค่1อัน
ตาใคร
ห้ามโยนอย่างอื่นต้องโยนแค่1
<laughs> ยังโดนกัน1 2
ไม่ได้
ว้าวเต็ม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 สุดยอด
อันนั้นอันนั้น
สุดยอดเต็มเต็มค่ะ
โอ้ยมี2
โอ้ยหนูแย้ม หนูยิ้มมี2อันหนูแย้มมาโยนให้ได้เลข1นะนี่นะ โอ้โหไม่พลาดไม่พลาดนี่สำหรับกิจกรรมนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็ได้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็ได้เล่นกิจกรรมนี่โอ้
Get hurt me.
โอ้
Go away from me.
ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hey, don't hit me.
โอ้ไปแล้ว
Hey.
โอ้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ไปนู่นแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายวิ่งนู่นแล้วเนาะ